โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ไม่ใช่แค่แรง ไม่ใช่แค่บาง แต่มันคือโน้ตบุ๊กที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้ตามสถานการณ์จริง แบบนี้เลยครับ HP EliteBook X Flip G1i โน้ตบุ๊กสำหรับผู้บริหารและองค์กรรุ่นใหม่จาก HP ที่คิดมาเพื่อการทำงานแบบ Hybrid Work ถ้าคุณเป็นคนที่ประชุมบ่อย present งาน และทำงานหลายบทบาทในวันเดียว รุ่นนี้คือหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยครับในปีนี้ HP EliteBook X Flip G1i ถูกวางตำแหน่งเป็น Premium Business AI Convertible Notebook พูดง่ายๆก็คือโน้ตบุ๊กสำหรับองค์กรที่รวม 3 อย่างไว้ในเครื่องเดียว 1. ประสิทธิภาพด้านการทำงาน 2. AI สำหรับคนยุคใหม่ 3. ความยืดหยุ่นแบบ 2 in 1 พับจอได้มาพร้อมระบบ Touch Screen นี่จึงเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวในการทำงานสูง วันนี้ Add In Business จะพามารู้จักกับ HP EliteBook X Flip G1i ให้มากขึ้น พร้อมพรีวิวรอบตัวเครื่องให้เห็นภาพจริง เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกันครับ โดยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรู บาง เบา น้ำหนักเพียง 1.4 กิโลกรัมเท่านั้น ดู professional มากขึ้น มีสีให้เลือกเป็น Glacier Silver ซึ่งเป็นสีเงินมาตรฐาน และ Atmospheric Blue ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษอย่างเครื่องนี้เลยครับ ตัวนี้มาพร้อมกับบานพับที่กางได้ 360 องศา แบบนี้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดโน้ตบุ๊กธรรมดา เต็นท์โหมดที่สามารถ present งานต่างๆ ได้ หรือใช้งานแบบแท็บเล็ตที่สามารถเขียนงานหรือจดบันทึกต่างๆ ได้ ในมุมของภาพลักษณ์โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ดูทันสมัยและ smart มากขึ้นเลยทีเดียว ตัวเครื่องมาพร้อมกับความละเอียดแบบ WUXGA 1920 x 1200 พิกเซล มาพร้อมกับสัดส่วนแบบ 16 ต่อ 10 ทำให้มีพื้นที่การใช้งานมากขึ้น นอกจากนี้จอภาพยังมาพร้อมกับขอบเขตสีแบบ sRGB 100%ที่ให้สีที่เที่ยงตรง สามารถทำงานได้ทุกรูปแบบ ที่สำคัญมาพร้อมกับหน้าจอแบบทัชสกรีนสามารถใช้งานด้วยนิ้วมือหรือปากกาได้เลย อย่างการใช้งานจริงก็สามารถเปิดสไลด์และหมุนตัวเครื่องให้ลูกค้าดูได้ทันที จดโน้ตระหว่างการประชุม โดยไม่ต้องพิมพ์ ใช้งานเป็นแท็บเล็ตในการรีวิวงาน และนี่คือ Key Selling Point สำคัญที่ช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และดูเป็น professional มากขึ้นครับ มาในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Intel Core Ultra รุ่นใหม่ รองรับการใช้งาน AI โดยตรง ไม่ได้มีดีแค่เร็วแรงเท่านั้น แต่มันช่วยให้คุณทำงานได้ฉลาดมากขึ้นอีกด้วย โดยมาพร้อมกับ Intel Core Ultra 200 ซีรีส์รุ่นใหม่ ออกแบบมาเพื่อใช้งานสำหรับองค์กร และงาน multitasking ได้ดีมากขึ้น แรมสูงสุดที่ 32 GB และ SSD ความจุให้เลือกตั้งแต่ 216 สูงสุดถึง 2 TB ช่วยคุณเปิดไฟล์ใหญ่เก็บข้อมูล และสลับงานไปมาได้เร็วขึ้น ด้วยตัวเครื่องที่มีความบางและสามารถพับจอได้ แต่ก็ยังให้พอร์ตใช้งานที่ครบครัน ไม่ต้องพึ่ง docking หรืออะแดปเตอร์เสริมเลย โดยมี HDMI Thunderbolt 4 ความเร็วสูงสุดที่ 40 Gigabit per sec สำหรับการเชื่อมต่อจอเสริมหรือ docking และยังมี Audio Jack 3.5 ด้านขวายังมาพร้อมกับ USB Type A Type C โดยไม่ต้องพึ่ง USB Hub แบตเตอรี่ใช้งานได้ทั้งวัน พกไปที่ไหนก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวเครื่องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน และที่สำคัญ USB Type C ยังรองรับ PD Charging ทำให้คุณสามารถชาร์จไฟได้สะดวกยิ่งขึ้น EliteBook X Flip G1i เครื่องนี้ยังมาพร้อมกับความปลอดภัยระดับองค์กรของ HP รองรับความปลอดภัยแบบ Enterprise Grade อย่าง HP Sure Start HP Sure Sense HP Sure Click Fingerprint และ IR Camera รวมถึง Privacy Shutter ในตัว ช่วยป้องกันข้อมูลสำคัญขององค์กรแม้ในสถานการณ์ทำงานแบบ Hybrid Work ตรงนี้คือเหตุผลที่หลาย ๆ องค์กรเลือกใช้ HP EliteBook มากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป เพราะว่าข้อมูลทางธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ คุ้มค่าแก่การลงทุนแน่นอนครับ และตัวที่ผมนำมารีวิวในวันนี้จะมาพร้อมกับ Intel Core Ultra 7258B RAM 32 GB SSD ความจุที่1 TB หน้าจอ 14 นิ้วแบบ Touch Screen มาพร้อมกับ Windows 11 Pro อีกด้วย สามารถดูสเปคเต็มและราคาได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ บอกเลยแอดอินมีโปรโมชั่นราคาดีๆให้คุณแน่นอน สรุปนะครับ HP EliteBook X Flip G1i เครื่องนี้เหมาะกับผู้บริหาร Sales Consult Manager ที่พรีเซนต์งานบ่อยๆ คนที่ต้องการโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตในเครื่องเดียว EliteBook X Flip G1i คือหนึ่งในตัวเลือกโน้ตบุ๊กที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานได้ตามสถานการณ์ และพร้อมสำหรับการทำงานในยุค AI ที่ HP คิดมาให้คุณแล้ว และถ้าชอบคอนเทนต์รีวิวแบบนี้ฝากกดติดตาม Add In Business ไว้ด้วยนะครับ